แม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ พบกันนะคะ วันนี้วันที่ สิบสอง พฤศจิกายน เป็นคลิป อี พี ที่ หก นะคะ ของรัฐบาลไทยภาคเสี่ยงหน้า ก่อนที่จะรับชมเนื้อหาแนวทางทางช่องย้ำเตือนทุกคลิป ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะทุกคน แล้วก็สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมาย โปรดใช้สติและวิจารณญาณในการรับชมนะคะ ต้องขึ้นแบบนี้เพราะว่าเป็นกฎของทาง YouTube โอเคมาก มาเริ่มดูเนื้อหาแนวทางกันเลยนะคะ หมาน้อยคอยรัก ปล่อยมาประมาณน่าจะ สิบโมงนะคะ ทุกคนแอดมินก็ทำงานอยู่ตอนนี้พักเที่ยงก็เลยขึ้นมาทำคลิปนำเสนอให้นะคะ ขออนุญาตย้อนผลงานเก่าของหมาน้อยให้สองงวดเนาะ สิบหก ตุลาคมสอบผ่านนะคะ ผลออก เก้าหกสอง ก็สามตัวโต๊ดเนาะ สองหกเก้า ที่ให้มานะคะทุกคน แต่ถ้าใครชื่นชอบ สองหกเก้า นี่อาจจะเอาไปตัดเล่นก็มีโอกาสได้ทั้ง สองตัวบนฟ้านะคะ หกสอง เนาะ แล้วก็ของงวดหนึ่งตุลานี้เขาก็สอบผ่านนะคะทุกคน หกห้า แอดมินจำได้อยู่ แล้วก็มางวดวันที่หนึ่งพย ที่ผ่านมานะคะ ผลออก ศูนย์สี่สี่สามสอง รู้สึกว่าจะยังเจาะไม่ผ่านนะคะ ทั้งชุดเต็มของหมาน้อยคอยรัก แล้วก็เลขสายด่วนเขานะคะทุกคน มาดูรัฐบาลไทยชุดเต็มของงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนี้นะคะ เป็นชุดเต็มเนาะ จะมีสี่ภาพที่คุ้นเคย จะมี อ่ะ จะมีบน ชุดสรุปบน จะมีชุดสรุปล่าง แล้วก็เน้นหนักแข็งๆนะคะ ไล่ดูตั้งแต่ภาพแรก สามตัวนะคะ หมาน้อยคอยรักเจาะให้ที่ สองสี่ห้า สองสี่หก สองห้าห้า แล้วก็ สองห้าหก แล้วก็มีชุดสรุปบนเป็น สองตัวเจาะของหมาน้อยนะคะ ก็เจาะให้ที่เนาะ ตัวเน้น สี่หกห้าหก ตัวรอง สี่ห้า แล้วก็เบิ้ล ห้าห้า นะคะทุกคน แล้วก็ชุดสรุปล่าง สองตัวเจาะให้ที่ แปดสาม เก้าสาม ตัวรองก็คือ แปดสี่ เก้าสี่ แล้วก็ตัวเน้นเลยเนาะ เน้นหนักแข็งๆตามสโลแกนของหมาน้อยคอยรัก เน้นที่ล่าง แปดสาม นะคะ ใจมักกะจัดไปโลดเด้อ สำหรับใครที่ถามหาแนวทางหมาน้อยคอยรักก็เอาไปพิจารณาดูละกันเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นกันวันที่ สิบหก พยนะคะว่าหมาน้อยคอยรักจะสอบผ่านไหม รู้สึกว่าเขามีชุดเลขสายด่วนเขาด้วยนะคะ ของหมาน้อยจะมาประมาณ เก้าโมงกว่าๆของวันที่ สิบหก พย เดี๋ยวค่อยดูวันที่ สิบหก เลยละกันเนาะ อันนี้ก็เป็นไทยชุดเต็มของหมาน้อยก็แคปหน้าจอเก็บข้อมูลไว้ก่อนนะคะ ต่อด้วยแนวทางรัฐบาลไทยของแอดวิภาคนะคะ หนึ่งพยผลออก ศูนย์สี่สี่สามสอง รู้สึกว่าจะยังสอบไม่ผ่านนะคะ สอบไม่ผ่านไม่เป็นไรเนาะ ตามต่อเหมือนเดิมมีสมาชิกแฟนคลับถามหานะคะทุกคน สิบหก พย ตามภาพนี้เลยนะคะ ก็ให้เน้นมาที่ สาม ตัวเจาะ ศูนย์เจ็ดศู นย์ ศูนย์ เจ็ด สอง หนึ่ง หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สอง หก ศูนย์ สอง เจ็ด ศูนย์ หก เก้า สาม หนึ่ง เก้า เจ็ด แล้วก็ หก สอง ห้า นะคะ ชุด สอง ตัวเจาะบนฟ้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด สอง หก ศูนย์ เก้า สาม เก้า เจ็ด แล้วก็ สอง ห้า ส่วนล่างเนาะก็เน้นมาให้ที่ เจ็ด สาม เจ็ด หก เก้า สาม แปด สาม แล้วก็ เก้า หก นะคะทุกคนก็ เอ่อ แอดมินคิดว่านะคะ รู้สึกว่างวดนี้หลากหลายสำนักหลากหลายใบแนวทางเนาะตั้งแต่นำเสนอรัฐบาลไทยนี้ จะเน้นไปที่ เจ็ด นะคะทุกคน ถ้าใครชื่นชอบเลขติด เจ็ด ก็ลองพิจารณาแนวทางของแอดวิภาคดูก็ได้เนาะอาแคปหน้าจอเก็บข้อมูลไว้นะคะแนวทางรัฐบาลไทยของแอดสาวน้อยนะคะ
ต่อด้วยแนว
ก็ใบแนวทางนี้มีสมาชิกส่งมาให้แอดมิน แอดมินก็เลยเอามาแบ่งปันให้เนาะหนึ่งพยรู้สึกว่าจะยังสอบไม่ผ่านนะคะ ทุกคนผลออก ศูนย์ สี่ สี่ สาม สอง อามาลุ้นดูของงวดวันที่ สิบหก พยเนาะให้เด่นก็คือ สี่ แล้วก็ ห้า ตัวเจาะนะคะ สี่ศูนย์ ห้าสี่ แล้วก็ ห้าเก้า สามตัวเจาะให้ที่ สามสี่ศูนย์ นะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันจ้า ต่อด้วยรัฐบาลไทยดอกไม้และสายลมเนาะหนึ่งพยสอบไม่ผ่านนะคะ มาดูของงวดวันที่ สิบหก พย ให้ หนึ่งเก้า แล้วก็ สาม ตัวเจาะให้ที่ แปดหนึ่งเก้า นะคะทุกคน เอาจริงๆใครที่ติดตามแนวทางดอกไม้และสายลมอยู่ก็น่าจะพอทราบว่าเขาให้ตัวเลขมาไม่เยอะนะคะ ส่วนมากจะเป็นแบบเนี้ยตามภาพเลยเนาะรัฐบาลไทย จะให้มาแบบแข็งๆเลยนะทุกคนก็คือเม็ดเดียวแข็งๆเห็นไหมหนึ่งเก้าแล้วก็แปดหนึ่งเก้านะคะ อย่าลืมเอาสามตัวเจาะไปตัดเล่นด้วยเนาะแปดหนึ่งหนึ่งแปด แปดเก้าเก้าแปดนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะวันที่ สิบหก พฤศจิกตรงกับวันเสาร์วันเสาร์แอดมินทำงานด้วยนะคะ มาดูแนวทางรัฐบาลไทยของแม่น้ำหนึ่งกันต่อนะคะทุกคน รู้สึกว่าเขาเหมือนจะให้เรียกชื่อใหม่เขานะ ถ้าเป็นทุกคนก็คงจะคุ้นในชื่อแม่น้ำหนึ่งเนาะ เดี๋ยวนี้เหมือนจะให้เรียกใหม่เป็นพิรดานะคะ เอามาดูผลงานเก่าหนึ่งพยผลออก ศูนย์ สี่ สี่ สาม สอง นะคะ รู้สึกว่าชุดเจาะเนาะก็ยังสอบไม่ผ่าน แล้วก็เลขทูปก็ยังไม่ผ่านนะคะ ตามต่อเหมือนเดิม สิบหก พฤศจิกายน เขาเพิ่งปล่อยมาวันนี้ประมาณเที่ยง ยี่สิบห้า นาทีนะคะทุกคน แอดมินเห็นข้อมูลก็เลยเอามาแบ่งปันให้เลยเนาะ ใครที่ถามหาแนวทางรัฐบาลไทยแม่น้ำหนึ่งมาเซฟเก็บข้อมูลไว้นะคะ สิบหก พย แม่น้ำหนึ่งให้เด่นมาที่ แปด ชุด สอง ตัวเจาะมี แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสอง แล้วก็ แปดสี่ นะคะ แปดหนึ่ง แปดเจ็ด แปดสอง แปดสี่ สามตัวเจาะแม่น้ำหนึ่งก็คือ แปดหนึ่งเจ็ด นะคะทุกคน ชื่นชอบไหมเอ่ยเลขนี้นะคะ ใครที่จะตามแม่น้ำหนึ่งก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาดูนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวมาลุ้นกันเนาะวันที่ สิบหก พฤศจิกายนจ้าสองภาพนี้นะคะเป็นเลขมงคลเนาะก็มีสมาชิกสอบถามแอดมินมาว่าอยากเห็นยอดกฐินวัดพระธาตุหมื่นหินหรือว่าวัดที่หลวงปู่ศิลาอยู่นะคะแล้วก็เป็นทะเบียนรถเรือแห่หลวงพ่อปานที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะทุกคนแอดมินได้ไปร่วมงานอยู่นะคะตั้งแต่วัดหลวงพ่อโตเลยที่มีงานแล้วก็หลวงพ่อปานนะคะอ่ะมาดูยอดกฐินวัดพระธาตุหมื่นหินเนาะ
แล้วก็
ก็ชุดสามตัวเจาะเจ็ดหกหนึ่ง สามหกเจ็ด สองตัวมีแปดเก้า หกหนึ่งแล้วก็หกเจ็ดนะคะ ก็ยอดปัจจัยบริวารกฐินก็ตามภาพเลยนะคะทุกคนเห็นไหมเอ่ย โอ้เยอะมากๆเลยนะคะใครที่อยากติดตามเป็นเลขมงคลเลขสวยเลขงามก็แคปหน้าจอไว้พิจารณาเนาะเอาไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยที่ถูกกฎหมายนะคะแล้วก็ทะเบียนรถเรือแห่หลวงพ่อปานที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ ก็มีแปดสาม เจ็ดเก้า แล้วก็อย่าลืมทั้งไปทั้งกลับเนาะแล้วก็สองเจ็ดหนึ่งหก แปดศูนย์แล้วก็ศูนย์แปดนะคะทุกคนแอดมินจิ้มลอตเตอรี่ไปแล้วนะ เลขทะเบียนรถเรือแห่หลวงพ่อปานนะคะใครที่อยู่แถวจังหวัดสมุทรปราการหรือว่าปริมณฑลจังหวัดใกล้เคียงก็น่าจะพอทราบประวัติอยู่เนาะหลวงพ่อปานที่จังหวัดสมุทรปราการนะคะทุกคนเขามีประเพณีทุกๆปีเลยนะคะถ้าใครอยากมาเนาะอยากมาร่วมงานก็มาปีหน้าละกันปีนี้ไม่น่าจะทันแล้วนะคะทุกคน อ่ะเดี๋ยวแอดมินขออนุญาตปิดจบคลิปเพียงเท่านี้นะขออนุญาตไปทำงานต่อนะคะแล้วก็ ถ้ามีสิ่งไหนผิดพลาดประการใดพูดผิดพูดถูกเนาะไม่ค่อยถนัดตำไทยเลยนะคะทุกคนแอดมินชอบพากย์เสียงตำลาวมันมันดี อ่ะทุกคนบ๊ายบายเด้อขออนุญาตไปทำงานก่อนนะคะแม่ศรีนวล Channel สวัสดีค่ะ